ทาแหน
ถึงวัดแล้วนะครับ
ทาแหนโอ้ย
ตอนนี้ โอ้เขาเตรียมผูกผ้าให้ลุงกับป้าแล้วนะ
โอ้ยไม่ใช่พิมพ์ผิด
ถึงวัด ถ้ำผีปอบแล้วนะครับตอนนี้ ลุงครับมาร่วมทำบุญ
จ่าเอ็มร่วมทำบุญนะครับ
ครับ
ทำบุญที่สำนักสงฆ์อ่าเทพสถิตนะครับ หรือถ้ำผีปอบนะครับ
วัดถ้ำผีปอบครับ
อยู่ที่บ้านดงหลวงนะครับอำเภอดงหลวงจังหวัดมุกดาหารนะครับหนึ่งพันบาทนะครับ
ครับผมแล้วร่วมใส่ซองกับลุงพลป้าแตนครับผม
บุญด้วยนะครับขอให้มีความสุขความเจริญนะครับ
อ๋อป้าออนมาไหม
สวัสดีครับ
อ่าสวัสดีครับ
พี่การ
มันเป็นชื่อเฉยๆมันเป็นเทพไม่
โห ที่แรกไปจอดอยู่บ้านเลยนั่น
เหรอ
อัน
น้องแคน
วัดในบ้านเนอะ
เออบอก
ดูบรรยากาศที่วัดนะครับ
ดูบรรยากาศก่อนนะครับ
บรรยากาศที่วัดถ้ำผีปอบนะครับ
ลูกหลายนะเราวะแต่พญานาคเต็มทำอยู่
กระเป๋าให้หน่อยครับ โอ้
ลุงยงเอาแม่ให้ป้าหน่อย ฮะ เม็ดเม็ดเม็ด
เอาให้ด้วย
โอ้ชุดนี้สวยจังเลยอืมพอดี คนจอยใส่อะไรก็สวย
สวยครับสวย บรรยากาศที่วัดนะครับ ตอนนี้
ไปหาชุดใหม่ก็ไม่ทันแล้วเออมันจะจ่อแบบนี้แหละเพราะว่ายานปู่ที่นี่เพิ่นว่าให้ใส่หาผ้าขอมมาผ้าอย่างนี้ไม่ได้
มีไหม
ไม่ไม่มี
นกยุงนะครับ วันนี้ใส่ชุดใหม่นะครับ
ลุงเอามาให้หนูหน่อยตัวนั้นอ่ะ อันนี้มันตก
รอลุงรอลุงมาก่อนเมื่อคืนนี่ยังหนาวรักก็มาห่มพระมาห่ม
นอนอยู่นี่ป่ะครับ
เออแต่ว่ามานอนเพราะว่าถ้าจะออกมาตอนเช้ามันหนาว
บ้านในการอยู่ไสอยู่นี่ป่ะ
อ่าอยู่ตรงบ้านเปียดอ่ะ
มารู้จัก
เอาเขาเลยมาก่อนจะถึงโรงหลวงก่อนจะถึงโรงพยาบาลน่ะมันจะมีทางแยกบ้านเปียด
มา จุง
ตามมาเลย
นี่ครับ
สวัสดีจ่าเอ็ม
สวัสดีครับ
สวัสดีนกยูงทอง
ดูบรรยากาศนะครับ พี่น้องประชาชนนะครับ มารอให้กำลังใจลุงพลนะครับ เพื่อจะผูกผ้าขาวม้านะครับ
นี่นี่
ใครใครจะเป็น
ไม่ได้
อย่ามัดละการ
ได้ไปถ่ายอยู่โน่นมันจะสวยกว่า
อ่ามัดละการอัน
ถือว่าโชคดีมันมันอากาศมันเมื่อคืนนี่
ลูกชาย
สามผืนก็ยังไม่อยู่
บ่ค่ะจ่าเอ็มค่ะ
จ่าเอ็มในยูทูบนั่นยกช่องยูทูบเบอร์
ครับ
มัดก็ได้ มีกี่ผืน มัดได้นะคะ
มัดมัดมัดได้มีไม่กี่ผืน
มาได้โอ้ขอบคุณครับ นกนกไทยนะนก
อ่าอ้าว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 
จ่าเอ็ม
รอลุงก่อนรอลุงก่อน
นี่นี่ของผมบ่ครับ ผมได้อยู่บ่ผมบ่เป็นจ่าได้อยู่บ่
บอกเจ้าภาพหลักไปแล้วมันก็ได้พระพุทธชินราชมาเหมือนกันแต่ว่ามันเป็นเนื้อเรซินองค์ใหญ่กับเท่าของเรานั่นแหละก็ได้
เอาเอาเล่าให้ฟังหน่อย คนสวย เอางานนี้งานอะไรเนี่ย
ครับขอบคุณครับ สวัสดีปีใหม่นะครับ
อ๋อ พอดีเป็นงานเมื่อคืนนี้มีเอ่อสวัสดีค่ะเอ่อพี่น้อง
นกผูกไหมนก
ทั่วประเทศไทยและชาวโลกทุกคน เป็นงานที่วัดถ้ำเทพสถิต
ผูกเอว
คือโบราณเขาเรียกว่าถ้ำผีปอบ คือกุศโลบายมาจากพ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่มีมีลำแสงองค์เทพอ่าพญานาคเกิดขึ้นมีแต่เทพสถิตอยู่นะในถ้ำอ่าข้างล่างที่เรากำลังจะไปทำการทอดผ้าป่าเป็น
ขูดบ่ไม่เป็นไร
มันรถมันเตี้ยไง รถมันต่ำไง
มันเป็นยางเฉยๆครับได้ อืม ยางมันถูดถูด
และต่อไปนี้ก็จะเป็นการทอดผ้าป่าเพื่อร่วมสร้างอ่าอาคารศาลาการประเรียนต่อออกจากถ้ำเพื่อให้เวลามีงานปฏิบัติธรรมหรือมีงานบุญจะได้มีที่ก็เลยเป็นงานทอดผ้าป่า เฉลิมฉลองมีงานบวงสรวงร่วมด้วย ฉลององค์ยานพญานาคที่นี่จะมีองค์พญาศรีสุพลชัยวงศ์เป็นประมุขประธานที่ขึ้นมาสถิตประดิษฐานตรงนี้เพื่อมาสถิตบนสรีระไอในสรีระสังขารแล้ว ได้บวงสรวงมาแล้วรอบหนึ่งวันนี้จะเป็นการบวงสรวง
นกยูงก็ได้นะครับ โอ้สีธงชาติเลยครับ
ฉลอง เฉลิมฉลองต้อนรับปีใหม่
ไปไหมไปมันมัน
อ่าให้ทุกคนโชคดีมีชัย
หืม
ปลาจิ้มน้ำนะครับเนี่ย
ใครที่มาร่วม
แม่
ตัด
อ่านสอสอ
ผู้เดียวสองอัน
ลงลงพื้นที่สอสอ
ก็เพิ่นสภาพเป็นเชิญไปกันนะ
เออบอกกู
ของหัวด้วยเหรอ
มาได้หัวความโอ้ยถ่ายเอาก่อนโอ้ยโอ้ย
สอสอบัด
เป็นลูกหลานปู่
ไม่ยังมานี่
ปู่ศรีสุวรรณ
ถ้าเข้าบ่ได้ ถ้าเข้าบ่ได้แล้วไป
อาตามนี่แหละว่าเอาตามนั้นแล้วมันโอเคแล้ว
ข้าบ่ได้กับซอยข้อร้านน่ะนะ
เข้าบ่ได้แล้วไปบัดนี้เลยครับ
อ่ะอ่ะยืนเรียงกัน
โอ้ยสอสอลุงใส่แมสด้วย
โอ้มีไหม
แมสอยู่ไหนอ่ะ
เอาเอาเอาด้านด้านนี้ออก ถูกด้านไหม
ป้าลุงลุงไม่ใช่ด้านนี้ ด้านเข้มเอาด้านเข้ม
สร้างว่าเจ้า
นะด้านเข้มเอา
ด้านเข้มออกครับ
จะเอาแมสมาแจกหน่อย
เฮ้ยใส่
หึ
เอาแมสมาให้หน่อย
เป็นบ้านเป็นเฮียงเนาะอีดาวเลย
เดี๋ยวให้ปลาจิ้ม
เอาในรถ
สองอันสามอันให้โจ้ด้วยเด้อ
ในรถอะ
เอาร่วง
เอาบนระบบพาเข้ามานะ
เจ้าไปโดนข้างหลังบ่อหลังสามอันมาให้ป๋าจิมน้ำบรรยากาศนะครับอะป๋าจิมเอาหน่อยป๋าจิมอะ
ผืนละห้าร้อยครับ
อะทำบุญทำบุญ
ห้าพันได้ครับ เอาแล้ว ขอบคุณครับ ขอให้ลุงพลเจริญรุ่งเรืองเด้อ
ใส่ซองเลยจิม
ห้าพันร่ำรวยร่ำรวยเด้อ โอ้ ได้แล้วเด้อ
ได้ยังได้ยัง ล็อกแล้วนะ ว่านะพี่ชายเจ้าของอยู่
เราไม่ได้ถ่ายเลย
เปิดแน่เพลงนะเปิดแน่
ไม่ไม่
ไปทางลัดบอกกูว่าไปทางที่
ล็อกแล้วครับ
เอาแมทล่ะ
โจโจย้ำโจถึงวัดเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้
ถ้ำถ้ำอะไรแสงแสงผีปอบนะครับ
เทพสถิต
เทพสถิตถ้ำผีปอบ
บรรยากาศที่วัดตอนนี้อุดมเอยร่มเย็นนะ <laughs> อุดมสมบูรณ์นะ เป็นวัดอยู่บนภูเนาะวัดอยู่บนภู
เป็นสสไปแล้วครับ มาถึงนี่เป็นสสไปแล้ว
จ้ะโอเคแล้วยายได้แล้ว
คลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเก็บบรรยากาศให้ดูเรื่อยๆนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ
แมสหน่อยนะครับ